สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง108 Channel นะครับ วันนี้ก็มีของดีราคาถูกของดีที่แก้ปัญหาชีวิตประจำวันของเรานะครับ อันนี้คือรองเท้าของผมเองนะฮะเป็นรองเท้าหนังที่เป็นคู่ที่ถูกใจมากท่านผู้ชมใส่ทุกวันเลย ก็ฝุ่นครับสิ่งที่จะตามมาก็คือความสกปรกแล้วก็ฝุ่นละอองที่มันเกาะมาตามตัวรองเท้านี่แหละครับท่านผู้ชม ก็จะมีวิธีการทำความสะอาดเมื่อก่อนเราก็จะมีน้ำยาประเภท ดำๆแล้วก็สีน้ำตาลใช่ไหมครับเวลาใช้ก็เปื้อนมือสกปรก นะครับทีนี้ผมมีวิธีที่ท่านผู้ชมมีอยู่แล้วน้ำยาตัวนี้นะครับใช้ในชีวิตประจำวันท่านผู้ชม ก็จะใช้ประโยชน์ได้2อย่างเอามาเช็ดรองเท้าด้วยกลิ่นมันก็จะหอมๆนะครับเป็น น้ำยาที่จะรักษาประเภทรองเท้านะครับ ที่เป็นหนังอะไรต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมครับ ก็ผมใช้ประจำครับ ก็จะมี น้ำยาตัวนี้ครับท่านผู้ชมมีอยู่แล้วครับสิ่งนั้นก็คือ มันคือตัวนี้ครับมันคือแว็กซี่ที่ท่านผู้ชมมีอยู่แล้วที่ซื้อมาแล้วก็มาเช็ด เบาะรถยนต์นะครับนี่ ฟองน้ำผมใช้ประจำท่านผู้ชมดูโชคโชนมากเลย นะครับนี่น้ำยาเวลาใส่มาก็หอมๆนะครับท่านผู้ชมก็เอาฟองน้ำอันนี้เอาสำหรับฟองน้ำที่ใช้กับรองเท้าแล้วกันนะครับอีกอันหนึ่งก็เป็นฟองน้ำที่ท่านผู้ชมใช้ในการเช็ดรถอย่าใช้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวกลิ่นรองเท้ามันจะอยู่ในเบาะรถไม่ใช่อะไรนะครับเนี่ยเทเข้าไปน้ำยาก็จะหอมๆนะครับเอาพอชุ่มๆนะครับ แล้วก็ เช็ดไปที่ตัวรองเท้านะครับก่อนที่จะรองเท้าก่อนที่เราจะเอามาเช็ดท่านผู้ชมเอาผ้าเช็ดก่อนนะครับผ้าแห้งๆเช็ดก็ชโลมเข้าไปนะครับชโลม ให้มันทั่ว แล้วก็เปลี่ยนข้างไปอีกข้างหนึ่งครับท่านผู้ชมดูนะครับเป็นเงาเลยเห็นไหมครับเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นเงาเลยระหว่าง รองเท้าข้างที่เช็ดแล้วกับยังไม่เช็ดมันจะเป็นเงาเห็นชัดเจนเลยแล้วก็ไม่สกปรกมือเราด้วยนะครับกลิ่นก็จะหอมๆนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นของดีราคาถูกของดีที่เราซื้อมาแล้วปกติ บ้านเราก็จะมีรถยนต์กันนะครับ เอามาใช้กับรถยนต์ได้ด้วยเอามาใช้กับประเภทเครื่องหนังที่จริง ท่านผู้ชมอาจจะมีอยู่แล้วแต่ก็ลืมบางทีก็ลืมคิดว่าของบางอย่างมันใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ ไม่ต้องไปซื้อของใหม่อะครับเอาอย่างนี้เลย ใส่ไปพอตอนเย็นมามันจะมีฝุ่นเกาะนิดนึงท่านผู้ชมก็เอาผ้านะเช็ดรองเท้า ก็สัก3วันทำความสะอาด1ครั้งก็ได้ท่านผู้ชมครับ เนี่ยเช็ดเช็ดเช็ด ชโลมเข้าไปซ้ำไปซ้ำมานะครับ เดี๋ยวพอมันแห้งมันก็จะเป็นเงาท่านผู้ชมดูนะครับเงามันเริ่มขึ้นละ ดีกว่าตอนที่ผมยังไม่ใส่นะครับ อันนี้ก็ น้ำยาตัวนี้เช็ดทั้งเบาะรถยนต์ แล้วก็เอามาใช้ กับรองเท้าด้วย เนี่ยนะครับ ใช้ประโยชน์ได้ครับหอมๆเลยใช้ประโยชน์2อย่างเลยท่านผู้ชมไม่ต้องไปซื้อน้ำยา อะไรมาใหม่ที่มาใช้กับรองเท้าหรอกนะครับเราก็ใช้ฟองน้ำ2อัน ฟองน้ำอันหนึ่งก็ใช้กับรองเท้าฟองน้ำอีกอันหนึ่งก็ใช้กับรถยนต์ครับเห็นไหมครับ เงางามเลย กลิ่นก็หอมๆติดมือด้วยท่านผู้ชม ก็เป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่ทางช่องเราก็พยายาม เอาสิ่งที่ เกิดประโยชน์ใช้ในการแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันของเราเห็นไหมครับ มองซ้ายมองขวาเมื่อกี้เงางามกว่าเดิมนะครับ คู่นี้เป็นรองเท้า คู่ใจคู่ชีวิตผมจริงๆเลยใส่มันเกือบทุกวันนะครับใส่แล้วมันพอดีกับรองเท้า เวลา เดินก็สบายนะครับ เมื่อก่อนก็จะใช้น้ำยาดำๆแล้วก็เปื้อนมือพอเปื้อนมือแล้วก็ความรู้สึกเราก็ไม่ค่อยอยากทำนะครับ ดูนะครับ ก่อนทำหลังทำ เป็นเงางามนะครับกลิ่นหอมๆด้วยเดี๋ยวจะมีภาพเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ภาพที่ ก่อนทำนะครับก็จะอยู่ทางซ้ายมือหลังทำมันก็จะเงางามนะครับอยู่ทางขวามือนะครับ เป็นน้ำยาเช็ด เบาะรถยนต์อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เยี่ยมเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันแก้ปัญหาชีวิตง่ายๆทางช่องจะหาอะไรที่มันง่ายๆนะครับในการแก้ไขปัญหาชีวิตของเราครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ